สวัสดีครับสวัสดีนะครับ FC แฟนหวยนะครับสำหรับในที่ในช่องชัยดวงเฮงนะฮะทุกท่านกันเลยนะครับก็กลับมาพบกันแล้วเนาะสำหรับในที่ในคลิปนี้กันแล้วนะครับก็จะมาเปรียบเทียบกันเลขที่ออกเลขเหมือนกันนะครับซึ่งในงวดที่แล้วนะครับก็ในนะครับงวดที่แล้วนี่ออกไปเนาะในที่นะครับ26 11 57นะครับนั่นแหละครั้งก่อนก็ออกเลขเดิมนะฮะอันนี้ก็ออกเลขเดิมใน11นะครับเนี่ยเหมือนในครั้งล่าสุดเนี่ยที่ออก05นะครับ005เนาะเนี่ย4005เนี่ยมี0เหมือนกันเลยเลขก็ออกเหมือนกันนะ11เหมือนกันเลยแถมยังมี5นะครับเนี่ย เหมือนกันนะครับเลขที่ออก60 60 60 60 06เนี่ย ก็ส่วนมากก็มีเด่น4เด่น5เนาะมี5มี5เนี่ยเนาะมันก็มาออกบนเหมือนกันนะครับล่าสุดก็มี5เนาะเนี่ย นั่นแหละนะครับเลขมันออกนะครับมันเหมือนกันแต่ที่ผมคาดการไว้นี่28เนี่ยตรงนี้ไม่มีเลยนะฮะเนาะ เนี่ยมาออกเลขเดิมตรงใกล้ๆล่าสุดเลย นั่นแหละนะครับสำหรับในล่าสุดนะฮะหวยเนี่ยก็ออกไปในที่ใน6ใน2 2 6 1 1 5 7ซึ่งเลขที่ออกนะฮะ11ก็พอมีนะฮะเนาะนะครับเลขที่ออก11ก็จะเป็นในที่ในก่อนหน้านี้เนาะนะครับก็จะเป็นในที่ใน6 1 1 1 5 0ถัดมาเป็น3 7 5 4นะครับแล้วก็0 2เนี่ย จะมาออก54กับ02อีกหรือเปล่า นะครับ ย้อนไปก่อนหน้านี้อีกนะฮะที่ออก11ผลออกนะครับก็จะเป็นในที่ใน72นะครับ1 1 5 5 5นะครับถัดมาเป็น38 3 5 9 8นะฮะก็อาจจะมา35หรือ98ไหมแต่ที่แน่ๆนะครับทั้ง2ช่วงนี้มีเด่น5เนาะ มีเด่น5นะครับ ก่อนหน้านี้นะครับเลขที่ออก11เนาะก็จะเป็นในที่ใน5 5 3 0 9 1 1ถัดมานะครับเป็น1 7 2 4 2 0นะครับ แต่5ไม่มานะครับแต่ก็นี่แหละ ก็เริ่มมีเด่น2หรือเด่น4นะครับ ถัดไปนะครับก็ออก11นะก็มีเหมือนกันนะครับก็จะเป็นในที่ใน7 3 3 8 1 1ถัดมาเป็น9 8 8 5 2 1นั่นแหละนะครับ5มี5มี5มี2เด่น2เด่น2เนาะ5กับ2มาแรงนะฮะเนาะเอาอีกสักช่วงหนึ่งนะฮะเนาะ อาจจะเป็น11อีกก็ได้นะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ออก7 4 3 6 1 1ถัดมาออก8 9 8 8 1 1เนี่ย มันก็เคยออกอยู่นะฮะ11ออกมา2งวดติดๆเนี่ย ก็นำไปพิจารณากันนะครับเนาะและนี่ก็จะเป็นในเลขที่ออก11นะครับไม่ว่าจะเป็น11บนหรือ11ล่างเนี่ย นะครับเท่าที่ดูก็มีเด่น5เนาะ เด่น5กับเด่น2นะฮะที่เยอะนะครับ แล้วเลขที่ออกนะครับ57นะครับก็มีเหมือนกันนะฮะ57ก่อนหน้านี้เป็น7 8 1 8 5 7ถัดมาเป็น6 7 5 4แล้วก็8 8 5เด่น5ก็มีลุ้นนะในงวดนี้นี่ เหมือนในครั้งที่แล้วนะครับนี่5มาใน หลัก10บนนี่ ก็มาเหมือนกันครั้งถัดมานะครับอันนี้5มาหลัก10ล่างหรือเปล่านะครับใครทุนน้อย วิ่ง5รูด5ในหลัก10ล่างแล้วกัน ย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับบางทีหวยออกมาแล้วเนี่ยก็อาจจะไม่มี5เลยก็มีโอกาสเป็นไปได้หมดนะฮะ ก่อนหน้านี้นะครับเลขที่ออก57ก็จะเป็นในที่ใน1 1 1 5 7 6 7ถัดมาเป็น5 7 8 7 8 5นะครับ ก็ก่อนหน้านี้นะฮะที่ออก57นะอันนี้มาบนแล้วก็ไปล่างนะครับ ก็จะเป็นนะครับในที่ใน3 6 5 7 2 0เนาะถัดมาเป็น1 0 5 8 7 8เนี่ยเนาะถ้ามันออก57นี่หลังๆเนี่ย3งวดติดๆเลยนะฮะ3ช่วงที่มี5มี5มี5โดยเฉพาะเนี่ยออก8 5 5 8 7 8 8 7เนี่ยเหมือนกันเลย หรือว่าล่าสุดเนี่ยจะออก54หรือ88เนี่ยเนาะ เพราะว่ามันมา1 1แล้วนะครับนี่ ได้แล้วอีกชุดหนึ่ง นะครับอาจจะเป็น88ก็ได้นะครับเนาะเนี่ย8811เพราะว่ามันมาคู่กัน ถัดไปนะฮะเลขที่ออก57นะ ก็จะออกไปในที่ใน71 5 7 2 0ถัดมาเป็น9 9 7 9 9 3นะฮะ ถ้า5ไม่มาก็อาจจะเป็น7ก็ได้เนาะ นี่7นี่ก็7นี่ก็7แต่7นี้ไปออกข้างหน้านะครับ เด่น7ด้วยนะครับในงวดนี้ แล้วก็อีกสักช่วงหนึ่งนะครับเนาะช่วงสุดท้ายก็จะเป็นในที่ใน8 9 7 3 5 7 0 4 9 1 5 1โอเคนะฮะ ซึ่งเท่าที่ดูแล้วนะครับก็ มาได้ทั้ง5นะครับแล้วก็มาได้ทั้ง7นะครับเนาะอ้าวเนี่ยในงวดเนี้ย สายรูดสายวิ่งนะถ้าเบิ้ลก็ นะครับ88แล้วกันนะครับเนาะเท่าที่ดูแบบนี้นะฮะ ถ้า5มาเนี่ยก็5มาในหลัก10ล่างนะครับ แต่มันก็ถ้ามันจะออกเลขเดิมนะครับก็นี่แหละนำไปซื้ออยู่ในชุดนี้แหละ นะครับถ้า5มาจะเป็น54ไหมนี่ ออก54เหมือนกันเลยนะจะมาออกอีกไหม ชอบก็ซื้อไว้ติดไว้แล้วกัน54นะครับหรืออาจจะเป็น57มา7887มาเยอะนะ79 7887มา2ครั้งแล้วก็79ถ้า7จะมาเนาะ79แล้วก็จะเป็นในที่ ใน76ถ้า5มาก็54นั่นแหละ นะครับ มา54 54มา53 58 58 58 51 53นี่นำมาจับเลยนะครับ ย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะฮะบางทีหวยออกมาแล้วก็อาจจะไม่ออกไม่มีในนี้เลยก็ได้ นะครับถ้า5มา5หลัก10แล้วกันนะ51 53 54ถ้า7มานะฮะก็79 76นะหรือวิ่งรูดฟันเนี่ย7หรือ5ถ้าเลขเบิ้ลก็88นะครับนี่เลยนะฮะก็ขอให้มาแล้วกันนะเหมือนในรอบที่แล้วนะครับนี่5มาหลัก10แล้วก็ล่าสุดนี้ก็มา5หลัก10เหมือนกัน5 8 5 0 5 7เนาะ เป็นเลขใกล้เคียง กันนะครับ57 58อยู่นี้ไม่มี57นะแต่มี11เนี่ย มันก็ออกเลขเดิมนะครับเนาะเนี่ยมันออก05แล้วมันก็มาออก11อีกเหมือนกันนะครับเลขช่วงนี้เลขออกตัวเดิมนะครับเนาะอ่ะยังไงใครอยากได้ในส่วนไหนก็คอมเมนต์เข้ามาข้างล่างใต้คลิปกันได้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยก็ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ